สวัสดีค่ะ ใครๆก็ออกกำลังกายกับ GapsFit.com วันนี้จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายที่มีชื่อว่า deadlift deadlift นะคะ เป็นทั้งท่าออกกำลังกายค่ะ และก็เป็นท่าที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เพราะ deadlift ก็คือท่ายกของนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของ deadlift นะคะ ช่วยกระชับกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างค่ะ ยาวลงไปจนกระทั่งถึงสะโพกและขาส่วนหลังค่ะ deadlift ค่ะ เรายังสามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในบ้านนะคะ มาประยุกต์กับท่านี้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำ ขวดน้ำ กระเป๋าเป้ หรือว่าจะเป็นครกที่อยู่ในครัวก็ตามนะคะ และแน่นอนค่ะ เพื่อให้สนุกกับการออกกำลังกาย ทำ deadlift อย่างไรไม่บาดเจ็บ เรามาดูกันค่ะ deadlift นะคะ เริ่มด้วยการแยกเท้าจากกันค่ะ ให้กว้างเท่ากับระดับสะโพกค่ะ ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้าหลังตรง ให้สิ่งของที่คุณต้องการจะหยิบขึ้นมานะคะ อยู่ระหว่างเท้า ผลักสะโพกไปด้านหลังค่ะ หย่อนสะโพกลงนะคะ แขนตรง เกร็งสะโพกค่ะ ขาแล้วก็หลังส่วนล่าง ดึงขึ้นมาแยกเท้าจากกันนะคะ ให้กว้างเท่ากับระดับสะโพกค่ะ ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้าหลังตรง ผลักสะโพกไปด้านหลัง หย่อนสะโพกลงนะคะ ให้แขนตึง เกร็งขา เกร็งขา หลังส่วนล่างแล้วก็สะโพก หยิบสิ่งของขึ้นมาค่ะ deadlift นะคะ ที่พบข้อผิดพลาดในการทำนะคะ ที่พบบ่อยที่สุดเลยก็คือในส่วนของหลังค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะก็คือหลังงอ หลังงอนะคะ จะทำให้หลังเราได้รับการบาดเจ็บค่ะ เราจะต้องแอ่นหลังขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะคะ เพื่อให้เปลี่ยนจากการยกจากการใช้หลังนะคะ มาเป็นการใช้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง แล้วก็ขา แล้วก็สะโพกแทนค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือ การที่หัวเข่าโย้ไปด้านหน้า ลักษณะแบบนี้นะคะ จะทำให้หัวเข่าเราได้รับบาดเจ็บค่ะ วิธีการแก้ค่ะ เพียงแต่คุณผลักหัวเข่านะคะ ไปด้านหลัง การที่คุณผลักหัวเข่าไปด้านหลังนะคะ จะทำให้สะโพกของเราเชิดขึ้นสะโพกขึ้นนะคะ แล้วก็หัวไหล่ของเราค่ะ จากเดิมที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หัวไหล่เราจะโน้มมาด้านหน้านะคะ อัตโนมัติค่ะ อีกอย่างของ deadlift นะคะก็คือน้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้าค่ะ การที่น้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้านะคะ จะทำให้เข่าของเราได้รับการบาดเจ็บค่ะ เพียงแค่คุณ balance น้ำหนักมาที่ส้นเท้านะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ อีกอย่างหนึ่งของ deadlift ค่ะ ก็คือการที่สิ่งของที่ต้องการจะยกนะคะ อยู่ไกลจากลำตัวของเรา การที่น้ำหนักอยู่ไกลนะคะ จะทำให้เราใช้หลังส่วนบนนะคะ ในการยกขึ้นมาค่ะ แทนที่เราจะใช้หลังส่วนล่างที่เป็นกล้ามเนื้อนะคะ ในการยก วิธีการค่ะ ให้ก้าวเท้าไประหว่างน้ำหนักที่คุณต้องการจะยกนะคะ เปลี่ยนนะคะจากการใช้หลังบนนะคะ มาใช้หลังล่างแทนค่ะ ทีนี้คุณก็จะได้ท่า deadlift ที่ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไม่บาดเจ็บจากการทำ deadlift ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ www.gapfit.com ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ